สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน กลับมาพบกับคุณครูเอมมี่อีกเช่นเคยในเช้าวันศุกร์ที่สดใสนะคะ เด็กๆหยุดอยู่บ้าน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีๆนะคะ เวลาเด็กๆออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมแมสและล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ กลางวัน กลางคืนค่ะ วันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีบทเรียนและกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้น คุณครูเอมมี่มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายในเพลงรับแสงตะวันกับคุณกระต่ายว่องไวกันค่ะ ไปกันเลย
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหนึ่ง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสอง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสาม ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่ ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำห้า ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหก ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ด ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล้วคล่องว่องไว ออกกำ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ออกกำลังกายแล้วเด็กๆรู้สึกสดชื่นกันบ้างไหมคะ คุณครูเอมมี่อยากให้เด็กๆออกกำลังกายทุกๆวัน เพื่อที่ร่างกายของเด็กๆจะได้แข็งแรงนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆทราบกันบ้างไหมคะว่า สัตว์เหล่านี้มักจะมีประสาทสัมผัสที่พิเศษมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือสัตว์เหล่านี้สามารถได้ยินและมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนค่ะ สัตว์เหล่านี้มักจะออกหากินในเวลากลางคืน และจะกลับมาพักผ่อนอีกครั้งในเวลากลางวันค่ะ เด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มีสัตว์ชนิดใดบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเรียนรู้กันเลย
สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน
Owl นกฮูก Bat ค้างคาว Snake งู Rat หนู Scorpion แมงป่อง Fox สุนัขจิ้งจอก เด็กๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า สัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มีสัตว์ชนิดใดบ้าง เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ Owl นกฮูก Bat ค้างคาว Snake งู Rat หนู Scorpion แมงป่อง Fox สุนัขจิ้งจอก วันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เล่นและค้นหาคำตอบกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมในช่วงกิจกรรมเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ
กิจกรรมเกมการศึกษา เสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของสัตว์ตัวใด 1. สุนัขจิ้งจอก 2. หนู เสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของสัตว์ตัวใด 1. แมงป่อง 2. งู เสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของสัตว์ตัวใด 1. นกฮูก 2. ค้างคาว
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้สนุกกันไหมคะ คุณครูเอมมี่หวังว่าเด็กๆจะชอบกิจกรรมที่คุณครูเอมมี่นำมาให้ในทุกๆวันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่ยังมีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเอมมี่ขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับคุณครูเอมมี่ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆ วาดภาพระบายสีสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืนให้สวยงาม